สวัสดีค่ะทุกคนไหมนะคะ กัตติยา channel share ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์นะคะ เกี่ยวกับการเตรียมตัวก่อนไปทำฟันนะคะ เพื่อนๆก็ก่อนไปขูดหินปูนนะคะ เพื่อนๆก็หลายคนนะคะ ทักมาถามว่าขูดหินปูนเจ็บไหมนะคะ ก็จะบอกว่าอันดับแรกนะคะ การเตรียมตัวในการไปขูดหินปูนนะคะ เพื่อนๆก็เตรียมใจก่อนเลยนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ได้เจ็บอะไรอย่างขนาดนั้นนะคะ ก็การที่เรามีหินปูน หินปูนก็จะไปแทรกตรงเหงือกกับฟันของเรา มันก็จะทำให้เหงือกเราอักเสบนะคะ ขณะขูดก็จะรู้สึกเจ็บนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบถึงกับทนไม่ไหวนะคะ ถ้าเพื่อนๆทนไม่ไหวก็ยกมือซ้ายขึ้นนะคะ แล้วก็คุณหมอก็จะหยุดการทำงานทุกอย่างเลยนะคะ ทุกที่เหมือนกัน แล้วก็หายใจนะคะ ในการหายใจในการที่เราไปรับบริการขูดหินปูนนะคะ เพื่อนๆให้หายใจทางจมูก หายใจลึกๆทางจมูกนะคะ เพราะว่าถ้าเราหายใจทางปากมันมีน้ำ เวลาขูดหินปูนมันจะมีน้ำเยอะนะคะ มันก็จะทำให้เราสำลักได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะ เขามีที่ดูดน้ำลายให้ค่ะ คนที่ไม่เคยขูดหินปูนเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกลัวเนาะ ไม่กล้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ง่ายๆ แค่หายใจทางจมูกนะคะ หายใจลึกๆทางจมูก คุณหมอก็จะทำไปแล้วก็ได้ครึ่งหนึ่ง เขาก็จะให้เราลุกขึ้นบ้วนปากนะคะ บ้วนปากแบบนี้นะคะ ก็เชิญชวนนะคะเพื่อนๆ ขูดหินปูนไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ หลังจากที่เราขูดหินปูนแล้วนะคะ ช่องปากเราก็จะสะอาดนะคะ ลมปากเราก็จะสดชื่นนะคะ สร้างความมั่นใจ แล้วก็เป็นการตรวจเช็คสุขภาพช่องปากของเราด้วยนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า มีฟันผุไหม มีจะต้องดูแลตรงไหนเป็นพิเศษ คุณหมอก็จะแนะนำให้ได้นะคะ ไม่ต้องกลัว ก็เชิญชวนเพื่อนๆไปขูดหินปูนที่สถานบริการใกล้บ้านนะคะ 1-2 ครั้งนะคะ ต่อปีเพื่อเป็นการเช็คสุขภาพช่องปากเราไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย